ถ้าเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดเงิน แน่บอกผมบอกว่ามั่นใจเลยสะเก็ดเงินเนี่ยเพราะมาเจอพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์บอกรักษาได้สะเก็ดเงินรักษายังไงครับพระอาจารย์สมุนไพรอะไรบ้าง
ต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่า สะเก็ดเงิน ไม่มี ในอดีตถึงปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโรคเรื้อน ในคัมภีร์วิถีในคัมภีร์วิถีกุตโรคว่าด้วยเรื้อนเกิดแต่เนื้อเกิดแต่ขอไปเกิดแต่ผิวเกิดแต่เนื้อ
โรคเรื้อน
เนื้อชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน แล้วพอสุดท้ายเมื่อ เรื้อนกลายเป็นกุดถังก็จะกินกระดูกแตกข้อต่างๆวิธีทำความเข้าใจเบื้องต้นก็คือคนที่จะเป็นโรคเรื้อนหรือหมอฝรั่งมันเรียกว่าสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะต้องเป็นโรคพลานัย คำว่าพลานัยคือมีอาการแดง เป็นดวง คันแสบร้อนแสบไหม้แต่ยังไม่ตกสะเก็ดขาว
ครับ
แต่ยังไม่ตกสะเก็ดขาวอันนี้ก็เรียกว่าเป็นพลานัยการรักษาพลานัยเนี่ยเป็นการรักษาง่าย
อืม
แต่บางคนไม่รู้ปล่อยปละละเลยมันก็ทับเป็นแผ่นหนาๆเหมือนกับหนังหนังหนังตะกรวดหนังคางคก
ครับ
กลายเป็นพลานัยบวกกับโรคกุดถังโรคเรื้อนนะพูดง่ายๆโรคเรื้อน นั่งตรงไหนตกสะเก็ดขาวตรงนั้นแดดออกตัวแดงฝนตกขึ้นลามลุกลามกินของแสลง ลุกลามไปจนกินเล็บทั้งหมดกุดกินเล็บมือเล็บเท้ากินตามข้อต่างๆตามใบหูตามหัวยิ่งชื้นยิ่งไม่ค่อยอาบน้ำไม่ทำความสะอาดยิ่งลุกลามไปถึงต่างประเทศเลย
อือหือ
เบื้องต้นผู้ป่วยจะต้องมาเพราะว่าจะต้องได้รับการวินิจฉัยดูอย่างถูกต้องการรักษาแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดถ้าผู้ป่วยเสียสละเวลาร่วมมือกันอาตมารับประกันว่าหาย
ครับ
สำคัญที่สุดตอนนี้ป้าแดง อาหารที่ป้าแดงควรรับประทานคือหนึ่งปลามีเกล็ด ทุกชนิดนะปลาที่มีเกล็ดทุกชนิดยกเว้นปลาเป็นนะป้าแดง สองผักผลไม้ทุกชนิดน้ำปกติและนมสี่อย่างนี้ป้าแดงกินได้ที่เหลือทั้งหมดคือของแสลงห้ามเด็ดขาด ไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำเหลืองมันจะลุกลามไปเรื่อยมันพาไปเรื่อยแล้วพอนานๆเข้ามันก็จะกลายเป็นหนังตะกรวด แล้วจะเป็นที่รังเกียจบางคนน้อยออกน้อยใจฆ่าตัวตายบ้างไปหาหมอหมอฉีดยาให้ครีมทาบ้างยิ่งทายิ่งเกิดหนักเพราะต้องเว้นของสเตียรอยด์ทั้งหมดใช้ไม่ได้ นี่คือให้ข้อมูลป้าแดงเบื้องต้นป้าแดงมาเถอะเดี๋ยวจะดูแลรักษาให้ป้าแดงป้าแดงไม่ต้องกลัวป้าแดงแค่มีน้ำมันรถเติมรถเติมน้ำมันมาถึงวัดอาตมาจัดให้ป้าแดงแต่ป้าแดงต้องตั้งใจว่าป้าแดงจะรักษาและป้าแดงต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดป้าแดงหายยกเว้นป้าแดงไม่มาจึงไม่ได้หายนะคะป้าแดง
อืม เอานะครับป้าแดงนะฟังอยู่พระอาจารย์นะเชิญนะครับที่วัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรหมอพงศักดิ์ไปมาหลายรอบแล้วครับนะไปกลับไปกลับไปกลับหลายรอบแล้วแล้วก็ประทับใจมากพระอาจารย์นั่งตรวจเองนะสร้างประวัติเองนะครับสมุนไพรมีพร้อมเต็มพืชที่วัดทั้งสดทั้งแห้งพระเตรียมไม่พร้อมแล้วครับ